มีข่าวน่าสนใจมาฝากกันด้วยนะครับ เป็นข่าวของทางเมืองไทยประกันชีวิตนะครับเขาได้มีการจัดพิธีมอบรางวัลเมืองไทย Life Assurance Hospital Award นะครับประจำปี 2021 นะครับ คุณสาระล่ำซำครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนครับเปิดเผยว่า เมืองไทยประกันชีวิตได้จัดพิธีมอบรางวัลเกียรติยศเมืองไทย Life Assurance Hospital Award 2021 จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 6 แล้วครับ โดยได้รับเกียรติจากดร.สุทธิพล ทวีชัยการนะครับเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.เป็นประธานในพิธีขึ้นมอบรางวัลแก่โรงพยาบาลคู่สัญญาเพื่อยกย่องในความมีมาตรฐาน และยกระดับการให้บริการด้านการคุ้มครองสุขภาพที่สร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า ปีนี้ครับโรงพยาบาลกรุงเทพเป็นผู้ได้รับเกียรติยศสูงสุดนะครับรางวัล The Pink Gold of เมืองไทย Life Assurance Hospital Award 2021 ครับ
เมืองไทย Life Hospital Award จัดมาเป็นครั้งที่ 6 การที่ได้ที่มีการมอบรางวัลให้เนี่ยผมคิดว่าก็เป็นเรื่องของกำลังใจ นะฮะที่ให้กับพวกเรา เรียกว่าทั้งประกันและก็ทั้งโรงพยาบาลเนี่ยในการที่จะร่วมกันพัฒนาและก็ตอบโจทย์ให้ดีที่สุดกับลูกค้าของเราทั้งคู่ครับ
ซึ่งทางเมืองไทยประกันชีวิตนี่ก็ทำงานร่วมกันกับโรงพยาบาลคู่สัญญานะครับกว่า 341 แห่งทั่วประเทศในการพัฒนาบริการและนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อตอบโจทย์ความต้องการทางด้านสุขภาพของลูกค้าทั้งในปัจจุบันและในอนาคตครับ
เป็นอีกหนึ่งความร่วมมือนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งรางวัลละค่ะที่ช่วยยกระดับในเรื่องของคุณภาพในการให้บริการตอบโจทย์ลูกค้านะคะ ที่ดูแลในเรื่องของการทำประกันชีวิตด้วยนะคะ